ค่ะก่อนอื่นขอสวัสดีท่านผู้บริหารและท่านบุคลากรจากหน่วยงานที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้หนูจะมา บรรยายในเรื่องของตัวบ่งชี้ต่างๆ ที่ปรากฏตามคู่มือของหน่วยงานนะคะ แต่จะเป็นการบรรยายในลักษณะเบื้องต้น ที่พูดถึงแนวทางการดำเนินงาน แล้วก็รายการหลักฐานที่เกี่ยวข้องนะคะ ในตัวบ่งชี้ที่หนึ่งค่ะ เราจะประกอบด้วยเกณฑ์มาตรฐานทั้งหมด เจ็ด ข้อเหมือนเดิมนะคะ ในข้อแรกค่ะ เราจะมีการเพิ่ม wording ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เป็นตัวอักษรสีแดงค่ะ ข้อแรกเป็นเรื่องของการพัฒนาแผนกลยุทธ์จากผลการวิเคราะห์ SWOT กับวิสัยทัศน์ ในปีนี้เราเพิ่มคำว่าและพันธกิจของหน่วยงานเข้ามาด้วยนะคะ แนวทางของการรายงานก็คือ มีข้อมูลที่แสดงถึงการวิเคราะห์ SWOT หรือเครื่องมืออื่น ๆ ที่เหมาะสมกับหน่วยงานของเราค่ะ แล้วก็มีเรื่องของแผนกลยุทธ์หรือแผนยุทธศาสตร์ ที่เป็นการ mapping กับ เค อาร์ ที่หน่วยงานเรารับผิดชอบ อาจจะปรากฏอยู่ในแผนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย หรือเป็นการ mapping กับ เค อาร์ ที่หน่วยงานเราตั้งขึ้นเองตามพันธกิจของหน่วยงานเราค่ะ ยกตัวอย่างเช่นของ คิว เอ นะคะ คิว เอ เราจะ มีการตั้งพันธกิจของหน่วยงานที่เป็นเรื่องของการ ประเมินคุณภาพการศึกษาภายใน และการประเมินคุณภาพภายนอก โดยมีตัวชี้วัดความสำเร็จ เช่นในเรื่องของการประเมินคุณภาพภายใน จะต้องมีผลการดำเนินงานในระดับดีมาก คือคะแนน สี่จุดห้าหนึ่ง ต่อเนื่องในทุกปีการศึกษา และมีผลการประเมินคุณภาพภายนอกในรอบ ห้า ปี อย่างเช่นในรอบที่ สี่ เรามีผลการประเมินที่เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานการอุดมศึกษาในทุกใน ห้า ด้าน ใน ห้า ประเด็นการพิจารณานะคะ ซึ่งพันธกิจที่เรา ตั้งขึ้นนี้ก็เป็นพันธกิจที่ไม่ได้มีปรากฏอยู่ในแผนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย แต่เป็นพันธกิจที่หน่วยงานของเราตั้งขึ้นเองนะคะ ในข้อที่สอง เกณฑ์ที่สองค่ะ เป็นเรื่องของการพัฒนาแผนกลยุทธ์ไปสู่แผนปฏิบัติการประจำปีหรือ Action Plan ค่ะ ข้อมูลที่จะปรากฏอยู่ในรายงานก็จะมีข้อมูลของการจัดทำ Action Plan ที่สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ของหน่วยงาน แล้วก็มีการพูดถึงตัวแผนปรับปรุงการดำเนินงานหรือ Improvement Plan ค่ะ อาจจะมีข้อมูลที่เป็นรายงานการประชุมของหน่วยงาน ที่มีวาระที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำแผนทั้งแผนยุทธศาสตร์ แล้วก็แผนปฏิบัติการประจำปี แล้วก็ตัว Improvement Plan ค่ะ ในตัวย่อหน้าสุดท้ายที่ปรากฏใน สไลด์นี้นะคะ จะเป็นคอมเมนต์ของกรรมการค่ะ ที่เอามาเผยแพร่ให้ทุกท่านดูนะคะว่ากรรมการท่านก็ได้ให้ข้อคิดเห็นว่าในการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ที่ดี จะต้องนำไปสู่การปฏิบัติได้ โดยผ่านกระบวนการถ่ายทอดนโยบายต่างๆ ลงสู่แผนการปฏิบัติ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่ตอบโจทย์การพัฒนาการปฏิบัติงานของพันธกิจของหน่วยงาน ทั้งในด้านการบริการแล้วก็การปรับปรุงกระบวนการดำเนินงานค่ะ ข้อต่อไปเป็นเรื่องของตัวชี้วัดความสำเร็จของวัตถุประสงค์การดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีนะคะ แนวทางของการรายงานก็คือมีการกำหนดตัวบ่งชี้ แล้วก็เป้าหมายของการดำเนินงานค่ะ เพื่อใช้วัดความสำเร็จของการดำเนินงานตามแผน ทั้งแผนยุทธศาสตร์และ Action Plan ค่ะ ซึ่งในการจัดทำนี้ก็ควรที่จะจัดทำพร้อมกับ แผนยุทธศาสตร์ แล้วก็แผนปฏิบัติการประจำปี รายการหลักฐานก็จะเป็นไฟล์แผนค่ะ ทั้งแผนยุทธศาสตร์ แล้วก็ Action Plan ที่มีการกำหนดตัวบ่งชี้แล้วก็เป้าหมาย ที่ใช้วัดความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของแผนค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เป็นเรื่องมีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีครบตามพันธกิจ รายการหลักฐานของข้อนี้คือมีรายงานการประชุมที่แสดงถึงการกำกับติดตามการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีค่ะ อาจจะเป็นรายงานการประชุมหรือรายงานประจำปีของหน่วยงานก็ได้ค่ะ ที่มีการพูดถึงการส่งเสริมให้บุคลากรในหน่วยงาน มีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี แล้วก็การมีส่วนร่วมในการกำหนดตัวบ่งชี้และค่าเป้าหมาย เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ และก็ค่าเป้าหมายที่หน่วยงานกำหนดขึ้นนะคะ เกณฑ์ข้อที่ห้าค่ะ เป็นเรื่องของการติดตามผลการดำเนินงานของแผนปฏิบัติการประจำปี และการรายงานผลต่อผู้บังคับบัญชาค่ะ ข้อนี้รายการหลักฐานก็จะเป็นข้อมูลที่แสดงถึงการรายงานผลการดำเนินงาน ต่อผู้บริหารหน่วยงาน เช่น รายงานการกำกับติดตามหรือบันทึกข้อความที่พูดถึงการติดตามการดำเนินงานหรือ corrective action ต่างๆ ที่เกิดขึ้นหรือรายงานการประชุมค่ะ เกณฑ์ข้อที่หก คือมีการประเมินผลการดำเนินงานตามแบบ พี ดี ซี เอ ทั้งในระดับโครงการและก็การประเมินความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของ Action Plan และมีการรายงานต่อผู้บังคับบัญชาค่ะ ข้อมูลที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นการประเมินผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี โดยการเปรียบเทียบผลการดำเนินงานของตัวบ่งชี้กับค่าเป้าหมาย แล้วก็นำผลการประเมินเข้าเป็นวาระการประชุมเพื่อกำกับติดตามการดำเนินงานค่ะ รายการหลักฐานก็อย่างเช่น ผลการประเมินทั้งในรูปแบบของโครงการ หรือการประเมินในรูปแบบของแผนปฏิบัติการประจำปี หรือจะเป็นการรายงานการประชุมของหน่วยงานที่พูดถึงการกำกับติดตามผลการดำเนินงานทั้งในระดับโครงการและในระดับแผนปฏิบัติการค่ะ เกณฑ์ข้อที่เจ็ดข้อสุดท้ายของตัวบ่งชี้ที่หนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของการนำข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากการประเมินความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของแผน ไปสู่การปรับปรุงแผนปฏิบัติการประจำปีในปีการศึกษาถัดไปค่ะ ข้อนี้ก็คือเป็นการนำข้อเสนอแนะที่ทั้งได้จากการประเมินตนเองของหน่วยงาน หรือได้จากทั้ง คณะกรรมการประเมินของหน่วยงาน อาจจะเป็นคณะกรรมการประเมินคุณภาพการศึกษาภายใน หรือเป็นคณะกรรมการชุดอื่น ๆ ก็ได้ค่ะ ที่ได้ให้ข้อคิดเห็น แล้วก็มีการประเมินความสำเร็จของการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ของแผนการดำเนินงานของเราค่ะ แล้วก็รายการหลักฐานนะคะ เช่นมีไฟล์แผนปฏิบัติการประจำปีที่เป็นปีการศึกษาใหม่ คือพูดถึงแนวทางการพัฒนาในปีหน้า โดยมาจาก improvement plan ที่มาจากข้อเสนอแนะของกรรมการมาเป็นจุดตั้งต้น เพื่อนำไปสู่การพัฒนาในปีการศึกษาถัดไปค่ะค่ะ ในย่อหน้าสุดท้ายนะคะ ที่ปรากฏนี้ก็คืออ่าท่านกรรมการผู้ประเมินค่ะ ก็ได้มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆว่าโดยสรุปแล้วค่ะ คือการจัดทำแผนทั้งแผนปฏิบัติการแล้วก็แผนยุทธศาสตร์นะคะ เราจะต้องมีระบบกลไกในการขับเคลื่อนเป้าหมาย ก็ประกอบด้วยการดำเนินงาน การกำกับติดตาม การประเมินผล การรายงานผล และการพัฒนาปรับปรุงการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวบ่งชี้ที่สองนะคะ จะประกอบด้วยเกณฑ์มาตรฐาน ห้า ข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกคือมีการกำหนดภาระงานของบุคลากรสายสนับสนุนอย่างชัดเจน และสอดคล้องกับพันธกิจของหน่วยงานค่ะ ข้อนี้ค่ะแนวทางในการรายงานก็จะมีเรื่องของการกำหนดโครงสร้างการบริหารงาน และภาระงานของบุคลากรในหน่วยงานอย่างชัดเจน แล้วก็สอดคล้องกับพันธกิจของหน่วยงาน มีตัวชี้วัดความสำเร็จ แล้วก็ผลการปฏิบัติงานที่เป็นไปตามพันธกิจค่ะ มีเรื่องของข้อมูลอัตรากำลังของบุคลากร ทั้งอัตรากำลังในปัจจุบัน และอัตรากำลังในอนาคตอย่างน้อย สามถึงห้า ปีค่ะสำหรับการวิเคราะห์อัตรากำลัง เราจะมุ่งเน้นสมรรถนะของบุคลากร ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการกำหนดเป้าหมายของการพัฒนาบุคลากร แล้วก็นำไปสู่การวางแผนการพัฒนาบุคลากรรายบุคคลของสำนักงาน ที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาของสำนักงานที่เป็นไปตามพันธกิจของเราค่ะ รวมทั้งใช้เป้าหมายเป็นเครื่องมือในการกำกับติดตามการประเมินผลการพัฒนาบุคลากรของสำนักงาน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพการให้บริการของหน่วยงานเราค่ะ รายการหลักฐานอื่นๆที่สำคัญของข้อนี้นะคะ ก็อย่างเช่น ข้อมูลการกำหนดภาระงานของบุคลากร เช่นเรื่องของโครงสร้างการบริหารงาน ภารกิจของแต่ละบุคคล หรือรายงานการประชุมในวาระที่เกี่ยวข้องกับการแบ่งภาระงานของบุคลากรในหน่วยงานค่ะ เกณฑ์ข้อที่สองเป็นเรื่องของแผนการบริหารและแผนพัฒนาบุคลากรสายสนับสนุนค่ะ ข้อนี้ก็จะมีการพูดถึงเรื่องการจัดทำแผนบริหารและแผนพัฒนาบุคลากรรายบุคคล ที่จะมีการวิเคราะห์จุดแข็งจุดเด่นของบุคลากรแต่ละบุคคลที่สอดคล้องกับ Key Result ตามแผนยุทธศาสตร์ Smart Organization ของมหาวิทยาลัยค่ะ มีเรื่องของข้อมูลแผนการอบรมของบุคลากรในหน่วยงานแต่ละบุคคลค่ะ ว่า มีแนวทางในการที่จะสำรวจความต้องการของบุคลากรแต่ละบุคคลว่ามีความต้องการในการ พัฒนาตนเองในด้านใดค่ะ แล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับความสามารถที่จำเป็นต่อการพัฒนางานในด้านต่างๆ เพื่อใช้ในการฝึกอบรมหรือการให้ความรู้แบบโคชชิ่งจากผู้บริหารหน่วยงานค่ะ เกณฑ์ข้อที่สามมีการดำเนินงานการบริหารและพัฒนาบุคลากรสายสนับสนุนตามแผนที่กำหนด แนวทางของการรายงานในข้อนี้คือมีการพัฒนาบุคลากรในหน่วยงานให้เป็นไปตามแผนพัฒนาบุคลากรของหน่วยงานค่ะ มีกระบวนการกำกับติดตาม การตรวจสอบการดำเนินงาน เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง มีข้อมูลเรื่องของการประเมินผลการปฏิบัติงาน มีหลักฐานในการกำกับติดตามการดำเนินงานหรือการบริหารบุคลากรตามภาระหน้าที่รายบุคคลอย่างสม่ำเสมอค่ะ และมีในเรื่องของ แผนพัฒนาบุคลากรรายบุคคลที่เชื่อมโยงกับ Job Description รายบุคคลค่ะ เพื่อมีการวิเคราะห์ ร้อยละของการนำไปใช้ประโยชน์ เพื่อเชื่อมโยงกับภาระงานประจำหรือภาระงานใหม่ที่แต่ละท่านได้รับมอบหมาย ก็จะเป็นการนำไปสู่การพัฒนาความรู้แล้วก็ทักษะที่เพิ่มขึ้นค่ะ เกณฑ์ข้อที่สี่ค่ะ เป็นเรื่องของการประเมินผลความสำเร็จของแผนบริหารและแผนพัฒนาบุคลากรสายสนับสนุน ค่ะ ข้อนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ปรากฏในข้อนี้ก็จะเป็นเรื่องของการประเมินผลความสำเร็จของการปฏิบัติงานตามกิจกรรมหรือแผนที่เราได้กำหนดเอาไว้ในแผนพัฒนาบุคลากร มีการกำหนดตัวชี้วัดการดำเนินงาน และก็ค่าเป้าหมายที่มีความสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่ง จะเห็นจากในวงเล็บนะคะ ในวงเล็บนี้ก็เป็นข้อคอมเมนต์ของคณะกรรมการค่ะ ที่ให้ข้อคิดเห็นเอาไว้เพิ่มเติมว่าในปัจจุบันค่ะหน่วยงานสามารถประเมินผลความสำเร็จของแผนพัฒนาบุคลากรสายสนับสนุนผ่านระบบ ไอ ดี พี ของสำนักงานพัฒนาบุคคลค่ะ ดังนั้นหน่วยงานก็สามารถจะ retrieve ไฟล์ผลประเมิน แผนพัฒนาบุคลากรจากระบบมาใช้เป็นหลักฐานประกอบ การรายงานในเกณฑ์ข้อนี้ได้ค่ะ สำหรับเกณฑ์ข้อที่ห้าค่ะ มีการนำผลการประเมินไปปรับปรุงแผนการบริหารและแผนพัฒนาบุคลากรสายสนับสนุน สำหรับรายการหลักฐานของข้อนี้ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของหลักฐานการนำผลการประเมินความสำเร็จของแผนพัฒนาบุคลากรไปปรับปรุงแผนบริหารหรือแผนพัฒนาบุคลากรในหน่วยงานของปีการศึกษาถัดไปค่ะ เช่น รายงานการประชุมที่เกี่ยวข้องในวาระที่เกี่ยวกับ การพัฒนาบุคลากรในปีการศึกษาถัดไป หรือไฟล์แผนการพัฒนาบุคลากรในปีการศึกษาหน้า หรือผลงานที่แสดงถึงการพัฒนางานหรือทักษะที่ได้รับ การพัฒนาเป็นพิเศษค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวบ่งชี้ที่สามนะคะ ตัวบ่งชี้นี้จะมีเกณฑ์ด้วยกัน ห้า ข้อค่ะ เป็นเรื่องของแผนบริหารความเสี่ยงนะคะ ในตัวบ่งชี้ที่สามเรามีหน่วยงานที่รับผิดชอบหลักก็คือสำนักงานตรวจสอบภายในนะคะ การรายงานของเราเกณฑ์ข้อแรกค่ะ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการหรือคณะทำงานบริหารความเสี่ยง โดยมีผู้บริหารหน่วยงานร่วมเป็นคณะกรรมการหรือคณะทำงานค่ะ ข้อนี้ก็จะขอพูดแต่เฉพาะรายการหลักฐานนะคะ เพราะว่าทุกหน่วยงานก็มีการรายงานเรื่องของการบริหารความเสี่ยงให้กับสำนักงานตรวจสอบภายในในทุกปีการศึกษาอยู่แล้วนะคะ หลักฐานก็อย่างเช่นคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการหรือคณะทำงานบริหารความเสี่ยงในระดับหน่วยงานหรือรายงานการประชุมที่มีการพูดถึงการบริหารความเสี่ยงในหน่วยงานค่ะ เกณฑ์ข้อที่สองก็เรื่องของการวิเคราะห์และก็ระบุปัจจัยเสี่ยงที่เกิดจากปัจจัยภายในที่ไม่สามารถควบคุมได้หรือปัจจัยภายนอกที่ส่งผลต่อการดำเนินงานตามพันธกิจของหน่วยงานค่ะ รายการหลักฐานก็เช่นข้อมูลการวิเคราะห์และระบุความเสี่ยงพร้อมด้วยปัจจัยที่ก่อให้เกิดความเสี่ยง หรือผลกระทบหรือโอกาสที่จะทำให้เกิดการปฏิบัติงานให้บรรลุเป้าหมายค่ะ ประเด็นความเสี่ยงที่เรามีการรายงานในแผนบริหารความเสี่ยงที่เราส่งสำนักงานตรวจสอบภายใน มีการจัดทำแผนบริหารความเสี่ยงแล้วก็รายงานผลการติดตามตามแผนบริหารความเสี่ยง มีรายการหลักฐานอื่นๆ เช่นรายงานการประชุมที่แสดงถึงการวิเคราะห์และระบุความเสี่ยงพร้อมกับปัจจัยที่ก่อให้เกิดความเสี่ยงค่ะ เกณฑ์ข้อที่สามมีการดำเนินงานตามแผนบริหารความเสี่ยงและส่งผลให้ระดับความเสี่ยงอยู่ในระดับที่ยอมรับได้นะคะ ข้อนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราได้รายงานตามแผนบริหารความเสี่ยงเลยนะคะ ที่มีการกำหนดมาตรการแนวทางการแก้ไข การลดหรือการป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ก็คือเป็นข้อมูลที่เราได้รายงานกับสำนักงานตรวจสอบภายในในทุกปีการศึกษานะคะ ส่วนย่อหน้าสุดท้ายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อคิดเห็นของคณะกรรมการประเมินอีกเช่นกันค่ะ ในเรื่องของการวิเคราะห์ปัจจัยและผลกระทบในระดับที่รับได้ เราจำเป็นต้องมีการศึกษาข้อมูลสภาพแวดล้อมภายในทุกด้านของมหาวิทยาลัยว่าเป็นอุปสรรคอย่างไรกับการบรรลุเป้าหมาย และวางมาตรการเสริมเพื่อให้สามารถลดระดับความเสี่ยงที่จะทำให้ไม่บรรลุเป้าหมายให้ต่ำที่สุดค่ะ เกณฑ์มาตรฐานข้อที่สี่นะคะ มีการประเมินผลการดำเนินงานตามแผนบริหารความเสี่ยงและรายงานต่อผู้บังคับบัญชาอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อปีค่ะ ในข้อนี้คือทุกหน่วยงานก็มีการรายงานต่อสำนักงานตรวจสอบภายในทุกปีการศึกษาอยู่แล้วนะคะ รายการหลักฐานก็อย่างเช่น รายงานความก้าวหน้าหรือผลการดำเนินงานตามแผนบริหารความเสี่ยงของหน่วยงานค่ะ มีรายงานการสรุปผลการดำเนินงานและการประเมินผลการควบคุมภายในตามมาตรการหรือแผนบริหารความเสี่ยงของหน่วยงาน มีหลักฐานที่แสดงข้อมูลผลการดำเนินงานตามแผนบริหารความเสี่ยง ที่เรามีการรายงานต่อผู้บังคับบัญชาหน่วยงานค่ะสำหรับการบรรจุมาตรการเสริมในการป้องกันหรือลดความเสี่ยงที่ได้มีการวิเคราะห์ไว้ในปีการศึกษาที่ผ่านมา ในส่วนนี้เรา มีการ บรรจุเราสามารถที่จะบรรจุสิ่งที่เป็นความเสี่ยงค่ะลงในแผนที่เป็น improvement plan หรือ action plan ในปีการศึกษานั้นได้ ซึ่งจะทำให้เราเห็นว่าสิ่งที่เป็นความเสี่ยงเนี้ยค่ะ สามารถทำให้เราเอามาใช้ในการวางแผนเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในปีการศึกษาถัดไปได้ค่ะ เกณฑ์ข้อที่ห้านะคะของตัวบ่งชี้ที่สามมีการนำผลการประเมินและข้อเสนอแนะต่างๆมาใช้ในการปรับแผนการบริหารความเสี่ยงในรอบปีการศึกษาถัดไปค่ะ แนวทางของการรายงานหรือรายการหลักฐานที่เกี่ยวข้องก็อย่างเช่นแผนหรือมาตรการบริหารความเสี่ยงของปีการศึกษาถัดไป โดยควรนำระดับความเสี่ยงที่ยังมีอยู่จากข้อเสนอแนะของคณะกรรมการหรือคณะทำงานในการบริหารความเสี่ยงของหน่วยงานนะคะ รวมถึงการวิเคราะห์ความเสี่ยงใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้น อันเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงนโยบายหรือสถานการณ์ต่างๆภายในหน่วยงาน สามารถนำมาใช้ในการรายงานในตัวบ่งชี้นี้ได้ค่ะ หรือมีหลักฐาน หรือเป็นบันทึกข้อความที่เกี่ยวข้องกับการจัดส่งรายงานความเสี่ยงให้กับสำนักงานตรวจสอบภายในค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวบ่งชี้ที่สี่เรื่องภาระงานหลักก็จะประกอบด้วยเกณฑ์มาตรฐานห้าข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกคือมีการกำหนดภาระงานหลักครบถ้วน ตามพันธกิจของหน่วยงานไว้ในแผนปฏิบัติงานประจำปีค่ะ รายการหลักฐานก็อย่างเช่นมีแผนปฏิบัติการประจำปีที่มีการกำหนดตัวชี้วัดการดำเนินงานและค่าเป้าหมายที่ครอบคลุมภาระงานหลักตามพันธกิจของหน่วยงานและมีความเชื่อมโยงกับแผนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยค่ะ เกณฑ์ข้อที่สองมีการประเมินผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดความสำเร็จตามพันธกิจต่างๆของหน่วยงานค่ะ หลักฐานก็อย่างเช่นมีการกำกับติดตามการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีก็อย่างเช่นตัวรายงานการประชุมหรือรายงานประจำปีค่ะที่มีข้อมูลของการกำกับติดตามแล้วก็การประเมินผลการดำเนินงานค่ะ ข้อสามมีการประเมินความพึงพอใจของการให้บริการในภาระงานหลักต่างๆที่แสดงถึงรูปแบบการให้บริการที่เหมาะสม รายการหลักฐานก็อย่างเช่นข้อมูลที่แสดงถึงผลการประเมินความพึงพอใจในการให้บริการต่อภาระงานต่างๆของหน่วยงานค่ะ เกณฑ์ข้อที่สี่มีการนำผลการประเมินมาปรับปรุงการดำเนินงานตามภาระงานอย่างชัดเจน ตลอดจนสามารถนำมาใช้ในการวางแผนการพัฒนาระบบงานต่อไปค่ะ รายการหลักฐานก็อย่างเช่นข้อมูลการนำผลการประเมินหรือข้อเสนอแนะต่างๆ มาใช้เพื่อการพัฒนางาน แล้วก็มาปรับปรุงการดำเนินงานที่ปรากฏอยู่ใน Improvement Plan หรือ Action Plan ของปีการศึกษาถัดไปค่ะ เกณฑ์ข้อที่ ห้า คือบุคลากรทุกคนในหน่วยงานรับทราบและนำผลการประเมินไปปรับปรุงการดำเนินงานในส่วนที่เกี่ยวข้องและรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้บังคับบัญชาค่ะ รายการหลักฐานก็อย่างเช่นการนำแผน Improvement Plan ไปใช้ในการปรับปรุงตัว Action Plan ในปีการศึกษาถัดไป โดยมีการประชุมบุคลากรในหน่วยงานเพื่อรับทราบและมีการรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้บังคับบัญชาหน่วยงานค่ะ ต่อไปตัวบ่งชี้ที่ ห้า ค่ะ จะประกอบด้วยเกณฑ์ทั้งสองข้อค่ะ ข้อแรกคือร้อยละการบรรลุความสำเร็จตามตัวชี้วัดการดำเนินงาน และระดับความพึงพอใจเฉลี่ยของผู้รับบริการ เกี่ยวกับการให้บริการของหน่วยงาน และการปฏิบัติงานของบุคลากรในหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อประสานงานภายในมหาวิทยาลัยค่ะ รายการหลักฐานก็อย่างเช่น ข้อมูลของการรายงานผลการประเมินผลการดำเนินงาน เป็นค่าร้อยละความสำเร็จของการดำเนินงานตาม เค พี ไอ หรือ Key Result ที่กำหนดไว้ในพันธกิจของหน่วยงานค่ะ สอง คือระดับความพึงพอใจของผู้รับบริการ รายการหลักฐานก็อย่างเช่นข้อมูลที่แสดงถึงผลการสำรวจและการวิเคราะห์ความพึงพอใจของผู้รับบริการจากหน่วยงานของเราประจำปีการศึกษาที่เราทำการประเมินค่ะ ตัวบ่งชี้สุดท้ายคือตัวบ่งชี้ที่ หก ค่ะ เรื่องของการประกันคุณภาพการศึกษาภายในจะประกอบด้วยเกณฑ์ ห้า ข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกมีคณะกรรมการหรือผู้รับผิดชอบการดำเนินงานประกันคุณภาพอย่างชัดเจน รายการหลักฐานก็อย่างเช่นคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการหรือผู้รับผิดชอบงานด้านประกันคุณภาพการศึกษาของหน่วยงานค่ะ มีแผนหรือลำดับขั้นตอนที่แสดงถึงการถ่ายทอดองค์ความรู้ความเข้าใจในด้านของงานประกันคุณภาพให้แก่บุคลากรในหน่วยงานค่ะ สอง คือมีแผนการตรวจสอบคุณภาพการดำเนินงานของหน่วยงานตามระยะเวลาที่กำหนด ข้อมูลหรือรายการหลักฐานก็อย่างเช่น การมีระบบกลไกและก็แผนการตรวจสอบคุณภาพการดำเนินงานที่เหมาะสมตามภาระงานและระยะเวลาที่กำหนด สอง คือมีหลักฐานหรือแผนการตรวจสอบคุณภาพการดำเนินงานของหน่วยงานตามระยะเวลาที่หน่วยงานกำหนดขึ้นค่ะ เกณฑ์ข้อ สาม คือมีการจัดทำรายงานผลการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในค่ะ ข้อมูลหรือรายการหลักฐานก็อย่างเช่นการมีแผนการดำเนินงานและค่าเป้าหมายในการจัดทำรายงานการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน และเป็นไปตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการประเมินจากปีการศึกษาที่ผ่านมาค่ะ และมีรายการหลักฐานที่ใช้ในการจัดทำการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในในครบทุกตัวบ่งชี้ค่ะ เกณฑ์ข้อที่ สี่ คือมีการประเมินผลการดำเนินงานโดยคณะกรรมการ ข้อนี้ก็เป็นรายการหลักฐานที่เป็นผลการประเมินโดยคณะกรรมการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในในปีการศึกษาที่ผ่านมาค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ ห้า คือมีการนำผลการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในมาปรับปรุงการดำเนินงานค่ะ ข้อนี้ก็จะปรากฏในรูปแบบของ improvement plan ของหน่วยงานค่ะ ที่มีการนำข้อคิดเห็นของคณะกรรมการประเมินค่ะ มาบรรจุอยู่ใน improvement plan และก็มีการระบุ กิจกรรมหรือโครงการที่รองรับ แล้วก็แนวทางการพัฒนาและกำหนดผู้รับผิดชอบค่ะ เพื่อเป็นแนวทางหรือแผนการปรับปรุงในปีการศึกษาถัดไปค่ะ ค่ะสำหรับในส่วนต่อไปนะคะ ก็จะขอนำเสนอตัวอย่างของหน่วยงานที่มีผลการดำเนินงานในด้านต่างๆ ในระดับดีมากค่ะ ซึ่งจะเป็น ข้อคิดเห็นที่ได้จากคณะกรรมการประเมินหน่วยงานในปีการศึกษาที่ผ่านมานะคะ อันนี้ขอยกตัวอย่างในบางตัวบ่งชี้นะคะ เช่นในตัวบ่งชี้ที่หนึ่งค่ะ เรื่องของแผนการดำเนินงานตามพันธกิจของหน่วยงานค่ะ ก็ตัวอย่างหน่วยงานที่มีผลการดำเนินงานในระดับดีมาก และข้อคิดเห็นของกรรมการก็ ให้ความชื่นชมในเรื่องของการจัดทำแผนนะคะ ก็คือสำนักงานมาตรฐานวิชาการค่ะ โดยท่านคณะกรรมการก็มีความเห็นว่าสำนักงานมาตรฐานวิชาการค่ะ มีการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ที่เป็นไปตามขั้นตอน โดยมีการวิเคราะห์ SWOT และก็กำหนดเป้าหมายการขับเคลื่อน เค อาร์ ในภาพรวมของมหาวิทยาลัย และวางกลยุทธ์เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ประสบความสำเร็จตามแผน มีการถ่ายทอดยุทธศาสตร์ลงสู่การปฏิบัติ โดยจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้คณะวิชาและหลักสูตรดำเนินงานได้บรรลุเป้าหมายตัวชี้วัดความสำเร็จตามแผนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งระบบและกลไกในการขับเคลื่อนเป้าหมายของสำนักงานมาตรฐานวิชาการก็จะมีการประกอบด้วยการดำเนินงาน การกำกับติดตาม การประเมินผล การรายงานผล และสามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยความรู้ความสามารถของบุคลากร และพบว่ามีการพัฒนาปรับปรุงการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับตัวบ่งชี้ที่สองนะคะ เรื่องของแผนการบริหารและแผนพัฒนาบุคลากรสายสนับสนุนค่ะ ข้อนี้ก็เป็นหน่วยงานใดไปไม่ได้เลยค่ะ ก็จะเป็นสำนักงานพัฒนาบุคคลนะคะ ที่ท่านกรรมการให้ข้อคิดเห็นว่าสำนักงานพัฒนาบุคคลค่ะ มีแผน ไอ ดี พี ที่ชัดเจน เชื่อมโยงกับตัว Job Description รายบุคคล และเชื่อมโยงกับตารางรายงานผลการพัฒนารายบุคคลของสำนักงานพัฒนาบุคคลค่ะ ซึ่งจะสามารถใช้เป็นตัวอย่างให้กับคณะหรือหน่วยงานในการจัดทำแผน ไอ ดี พี ได้ต่อไปค่ะ สำหรับ ตัวอย่างหน่วยงานสุดท้ายนะคะ จะเป็นบัณฑิตวิทยาลัยค่ะ ที่มีข้อคิดเห็นจากคณะกรรมการประเมินในตัวบ่งชี้ที่ สอง เช่นกันค่ะ เรื่องแผนการบริหารและแผนพัฒนาบุคลากรค่ะ ท่านกรรมการก็ให้ข้อคิดเห็นว่าบัณฑิตวิทยาลัยค่ะ มีการพัฒนาบุคลากรที่อิงกลุ่มงาน โดยในปีการศึกษาที่ผ่านมาค่ะ ก็ได้มีการปรับโครงสร้างการบริหารงานในรูปแบบการกระจายงานไปสู่แต่ละกลุ่มงาน ซึ่งในแต่ละกลุ่มงานเขาก็ได้มีการกำหนดหัวหน้ากลุ่มงาน แล้วแต่ละหัวหน้ากลุ่มงานก็มีการจัดทำแผนการบริหารและแผนพัฒนาบุคลากรค่ะ เช่นเขาก็จะมีการ จัดทำแผนการจัดการด้านความเสี่ยง เพื่อให้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย และแผนยุทธศาสตร์ของบัณฑิตวิทยาลัยค่ะ แล้วก็มีการจัดโครงการอบรมเพื่อลดความเสี่ยงในปีการศึกษาถัดไป เช่น อบรมผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของบัณฑิตวิทยาลัยค่ะ เพื่อให้เข้าใจถูกต้อง ในส่วนของมาตรฐานวิชาการที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานตามพันธกิจของหน่วยงานค่ะ ค่ะ ในส่วนนี้ก็ขออนุญาต จบการรายงานในส่วนของตัวบ่งชี้ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการรายงานในปีนี้ และตัวอย่างของหน่วยงานที่ได้รับ ถือว่าเป็น ตัวอย่างของหน่วยงาน ที่เป็นแนวปฏิบัติที่ดีค่ะ ที่มีในตัวบ่งชี้ที่หนึ่งและตัวบ่งชี้ที่สองที่จะสามารถพอที่จะเป็นตัวอย่างให้กับหน่วยงานอื่นๆในต่อไปได้ค่ะ